เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสว่างใจสะอาดใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะทำผิดพูดผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สองวิธีเอาชนะคนขี้อิจฉาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแก้แค้น ท่านผู้ฟังครับเชื่อว่าในชีวิตคนเราแทบจะทุกคนที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมในสังคมหมู่มาก และเมื่อจำต้องพบเจอกับผู้คนแล้วก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาครับที่จะต้องเคยได้พบเจอกับคนประเภทที่เรียกว่าขี้อิจฉา ที่ก็จ้องแต่จะเอาชนะไปเสียซะหมดทุกเรื่องแต่การที่เราได้ลดตัวไปโต้ตอบกับคนแบบนั้นมันก็ไม่ได้มีผลที่ดีอะไรกับเราเลยครับ เพราะแท้จริงแล้วนั้นในเบื้องลึกภายในจิตใจของเขาเขาก็เพียงแค่อยากจะเห็นเราแย่ลงหรือเพียงแค่กดเราให้ต่ำลงไปกว่าเขา และก็มีหลักการแบบที่ทำความเข้าใจง่ายๆที่จะช่วยให้เราเอาชนะคนที่ขี้อิจฉาที่คอยแต่จะนินทาว่าร้ายเราก็มีให้ได้พิจารณากันทั้งหมดสองข้อดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งอย่าได้ลืมว่าคนที่เขาอิจฉาคอยแต่จะคิดร้ายเกลียดชังคนอื่นนั้นเขาก็เหมือนกับว่าตกนรกทั้งเป็นอยู่แล้วครับ ก็ด้วยใจที่ร้อนรุ่มมีแต่ความเครียดมีแต่ความกังวลนั่นแหละครับซึ่งมันก็คือนรกที่คอยกัดกินใจของเขา ก็ดังคำที่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนั่นแหละครับ การที่เกลียดการที่คอยอิจฉาคนอื่นนั้นก็จึงเป็นการทำโทษคนคนนั้นอยู่แล้วก็อย่าได้ไปคิดแค้นเขาเลยครับก็ให้กฎแห่งกรรมเป็นผู้จัดการมันก็จะเป็นการดีที่สุดครับ ก็เพราะเมื่อไรก็ตามที่เราคิดที่จะตอบโต้กลับมันก็จะกลายเป็นกรรมของเราในทันทีครับข้อที่สองลงมือทำบางสิ่งเพื่อปกป้องตัวของเราเอง ซึ่งการที่เราไม่ยอมให้น้ำลายของคนอื่นมาเป็นยาพิษในใจของเราได้นั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมเป็นพรมเช็ดเท้าให้กับคนอื่นครับ ก็จึงอยากที่จะขอให้เราได้พิจารณาไตร่ตรองให้ดีครับ ในการที่จะได้มาซึ่งสองสิ่งที่จะปกป้องเราได้หนึ่งก็คือการมีเกราะป้องกันจิตไม่ให้ตัวเราคิดลบและทุกข์ไปกับคนที่คิดร้ายด้วยสองก็คือการมีมาตรการป้องกันของตัวเราเองก็เพราะเราจะต้องเป็นคนที่ฉลาดและก็มีไหวพริบที่จะเอาตัวรอดด้วยครับอย่างไรก็ดีความสุขนั้นมันก็อยู่ในใจของเราเองครับ ก็อย่าได้ลดตัวไปตอบโต้กับคนชั่วด้วยวิธีการแบบเดียวกันกับเขาเลยครับโอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อที่ว่าเวลาที่เราลำบากเราจะได้เจอกับคนสี่แบบนี้ท่านผู้ฟังครับก็มีสัจธรรมที่เป็นความจริงบนโลกใบนี้อย่างหนึ่งที่เราก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ก็คือความจริงที่ว่าทุกๆอย่างในชีวิตของคนเรานั้นก็ย่อมไม่มีอะไรแน่นอนครับ คนเราทุกๆคนนั้นก็ย่อมที่จะสามารถเกิดการแปลเปลี่ยนท้องฟ้าก็ยังมีเวลามืดคนก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยน บางคนที่เขามีน้อยสามสิบที่ให้มาก็อาจจะเป็นน้ำใจจริง คนมีมากให้เจ็ดสิบก็อาจจะเป็นเสแสร้งได้ทางก็ยังอีกยาวไกลครับก็อย่าได้เพิ่งตัดสินใจ เพราะมันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกครับว่าเขาจะอยู่กับเราได้ตลอดไปและก็แน่นอนครับว่าในตอนที่รุ่งเรืองนั้นใครๆเขาก็อยากที่จะเป็นเพื่อนกับเราทั้งนั้นแหละครับ ทว่าในตอนที่เราตกต่ำต่างหากล่ะครับที่เราจะต้องเริ่มทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อีกครั้ง ตอนที่เราลำบากนั้นสี่ประเภทนี้ก็คือคนที่เราจะต้องได้เจอครับ หนึ่งก็คือคนที่ช่วยเราโดยที่ไม่คิด สองก็คือคนที่ไม่คิดแม้แต่จะช่วยเรา สามคนที่ตั้งใจจะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป และสี่คนที่จากเราไปไม่กลับมา ฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับสี่สิ่งดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เอาแต่กังวล สอง โทษคนอื่น สาม แค้นเคือง สี่ เปรียบเทียบ ก็เพราะว่าสี่สิ่งที่กล่าวมานี้มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นได้จริงๆหรอกครับ และคนสี่แบบที่ได้กล่าวมาในข้างต้นเราก็จะมองเขาไม่ออกหรอกครับ เพราะธรรมดาในยามที่เราสุขนั้นเราก็จะแยกแยะคนไม่เป็นก็เพราะว่าทุกคนเขาก็ดีไปเสียหมด ก็พอลองเมื่อเจอกับปัญหาหนักต้องเจอกับอุปสรรคในชีวิตดูครับเราก็จะได้เห็นน้ำใจของคน และน้ำใจของแต่ละคนนี่แหละครับที่จะช่วยตัดสินแทนเราได้ว่าคนไหนควรที่จะคบคนไหนควรที่จะถอยห่างออกมาและคนไหนที่เราควรจะต้องตัดทิ้ง ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับและก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง แง่คิดดีๆเป็นกำไรให้กับชีวิต ท่านผู้ฟังครับบางครั้งในชีวิตของคนเราในแต่ละวัน มันก็เหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่ถาโถมเข้ามามากมายโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีแต่เรื่องน่าปวดหัวทำให้ท้อแท้ที่ได้ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน จนในบางครั้งก็แทบที่จะหาความสุขไม่เจอเลยแต่ชีวิตของเราก็จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อไปครับ ก็ถ้าเราไม่ยอมที่จะปล่อยมือจากอดีตแล้วเมื่อไรล่ะครับที่เราจะคว้าอนาคตได้การที่เรายังจมอยู่กับอดีตไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดแค่ไหนและระยะเวลาที่ได้เกิดขึ้นมันจะผ่านมานานแล้ว หรือเพิ่งจะผ่านมาไม่นานก็ตามเราก็ควรที่จะพยายาม ที่จะปล่อยมือจากเรื่องราวที่ทำให้เราต้องจมกับความทุกข์และมีส่วนที่ส่งผลทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นดำเนินไปได้อย่างยากลำบากและก็แน่นอนครับว่าเราก็ไม่ควรที่จะรีบร้อนไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นการกดดันตัวของเราเอง บางสิ่งบางอย่างนั้นเราก็จะต้องค่อยๆทำค่อยๆเดินออกมา ค่อยๆปล่อยมือออกจากความเจ็บปวดทีละเล็กละน้อยก็เพื่ออนาคตข้างหน้าของเราอนาคตอันสดใสและมีความสุขนั้นก็จะรอคอยเราอยู่อย่างแน่นอนครับ และอย่าได้มัวแต่โทษโชคชะตาหากว่าเรายังไม่พยายามหาโอกาสของเราเองในความเป็นจริงแล้วนั้นโอกาสของคนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ล้วนมาจากความพยายามของเราแทบทั้งสิ้นครับ ก็ถ้าหากเรายังไม่คิดที่จะเริ่มพยายาม ก็อย่าได้ไปโทษโชคชะตาเลยครับที่ทำให้ตัวของเราต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากที่จะขอให้เราได้เริ่มต้นพยายามที่จะทำมันก่อนครับ ก็หากว่าทำแล้วล้มก็ขอให้ลุกขึ้นใหม่ พยายามที่จะหาโอกาสของตัวเองให้ถึงที่สุดก็เพราะหากว่าเรามัวแต่รอคอยไม่เคยคิดที่จะพยายามเลยดวงชะตาของเราก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ